โอเคครับก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านกันด้วยครับวันนี้ก็อยู่ช่อง EKARAT STORY นะครับน้องๆทุกคนครับวันนี้พี่บอกเลยพี่จะมาทำคลิปแกล้งครับนั่นก็คือพี่จะมาแกล้งติมนะครับทุกคนก็คือติมเนี่ยมันจะชอบกินน้ำอัดลมมากเลยทุกคนคือหนึ่งวันอ่ะ หนึ่งวันพี่เห็นมันกินประมาณ1-2 ขวดเลยนะทุกคนคือแบบหนึ่งวันเนี่ย เป็นขวดใหญ่นะทุกคน กินหมดประมาณสัก1-2 ขวดได้อะหนึ่งในขวดนั้นก็เป็นของพี่ด้วยเรียกพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นเป็นกินเสร็จแล้วมันก็จะมาบ่นว่าปวดท้องแล้วก็เห็นว่าอ้วนก็คือแบบนอนกินแล้วก็นั่งกินอ่ะคือแบบกินเยอะเกินอ่ะก็เลยมาบ่นว่าปวดท้องเนี่ยพี่ก็เลยจะมาทำคลิปแกล้งแบบ เอาน้ำปลาใส่กับ น้ำไม่ใส่ขวดน้ำโค้กนะทุกคนก็คือแก้วน้ำโค้กแบบ แก้วน้ำอัดลมอ่ะขวดแดงๆอ่ะในเซเว่นอ่ะเดี๋ยวพี่จะมาเทน้ำปลาใส่นะทุกคนก็คือทฤษฎีนี้อาจจะไม่ได้แบบหายขาด
Okay.
100% นะแต่ว่าอาจจะทำให้ไม่ได้กินประมาณ 2-3 วันได้เพราะว่า กินน้ำปลามันติดปากอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องเลยนี่พี่ลืมบอกไปว่าพี่อาจจะพูดดังไม่ได้นะเพราะว่าพี่อยู่เป็นหอรวมอ่ะอาจจะเกรงใจคนอื่นบ้างเพราะอาจจะ
Okay.
พูดดังไม่ได้กลัวแบบคนอื่นเขารำคาญด้วยโอเคเดี๋ยวตอนนี้รอตีมมาอยู่ตอนนี้ตีมมันไปอยู่ข้างนอกนะเดี๋ยวพี่จะไปแบบตั้งกล้องตั้งมุมกล้องรอนะครับแล้วก็เตรียมพร้อม โอเคไป คุยครับน้องๆตอนนี้พี่ก็อยู่ในห้องแล้วเดี๋ยวจะหามุม กล้องที่จะจัดตั้งก่อนหน่อยน้องๆคิดว่าอะไรเอาน้องๆคิดว่าเอามุมนี้หรือว่ามุมนี้ดีหรือว่ามุมสูงโอเคเดี๋ยวพี่จะ คุยครับเดี๋ยวตอนนี้พี่ก็จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ มุมนี้น่าจะดีสุดแหละ โอเคครับน้องๆตอนนี้พี่ก็ได้ตั้งมุมกล้องอยู่ที่นี้นะครับพี่เอาผ้ามาอะไรมาปิดแล้วนะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ติมอยู่ข้างนอกไปข้างนอก เดี๋ยวพี่รอเดี๋ยวพี่จะเล่นโทรศัพท์รอเพื่อให้มันมานะโอเค
Okay.
ซื้ออะไรมา
ซี่โครงทำไม
เดี๋ยวเอามากินหน่อย
ทำไม ทำไมเออ
มากินหน่อย
โอ้ยทำไมไม่ไปซื้อ มันมีลิฟต์
ไม่เป็นไรเออได้กินมากินให้หมด
ลิฟต์เขา ทำไมไม่ไปซื้อเองล่ะเขาอุตส่าห์ซื้อมา พี่ก็แย่งกินเนาะ
อ่ะ
มันหมดแล้ว
เอา เออไม่เป็นไรหรอกนะแค่อันนี้เฉย
โอ้ยเขาอุตส่าห์สู้ความหนาวไปซื้อมาโอ๊ต
ซื้ออะไร
เริ่มโคก
ไหน ไหนมากินดิมากิน
มันหมดแล้วพี่กินเมื่อกี้
หมดแล้ว โอ้ก็หมดแล้ว
พี่สายทำไมทำตัวแบบนี้วะ ไปซื้อให้ใหม่เลย
ก็เองมันก็ไปซื้อดีของตัวเอ่ง
ไม พี่เป็นคนกินหมดไง
โอ้
แล้วพี่รักเขาจริงพี่ไปซื้อ
เออเอามา เออเอามาเดี๋ยวไปซื้อให้ ไหนตังเอาตังมาดิ
เดี๋ยวไปซื้อ ไม่มี
เออ
หมดแล้วไปหากดเอง
เดี๋ยวไปซื้อมา
นิสัยไม่ดีทำอะไรแบบนี้ ไปเลย
เมื่อกี้ทุกคนติมแบบถือน้ำโค้กมาเว้ยเกือบแผนแตกแล้วไอ้เหี้ยเราต้องไปซื้อน้ำโค้กแล้วโอเคเราไปรีบซื้อก่อนโอเคไป ตอนนี้ก็อยู่ในเซเว่นแล้วเดี๋ยวมาดูอันนี้น้ำปลา นี่พี่ก็จะเอาแบบเอาขวดเล็กๆก็พอนะแบบ
Okay.
ไม่ต้องกินเยอะเลยเพราะว่าถ้ามันได้กินน้ำปลาเยอะมันก็จะไม่เชื่อไงโอเคเดี๋ยวไปดูแก้วโค้กไป เดี๋ยวตอนนี้หาน้ำโค้กก่อน ได้แก้วแล้วเดี๋ยวเอาน้ำแข็งก่อนแป๊บนึง เอาน้ำแข็งแค่นี้พอเดี๋ยวมันเยอะโอเคเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์เลยโอเคไป
Okay.
โอเคครับน้องๆนี้พี่ก็ได้ซื้อแบบแก้วนี้มาแล้วแล้วก็น้ำปลา ก็คือเมื่อกี้ลืมแบบกดถ่ายเว้ยก็ใส่ไปเนี่ยดูดิ โอ้ลืมกดถ่ายเสียเลยเดี๋ยวพี่มาถ่ายใส่ให้ถ่ายหน่อยมา ดู ก็ ดูแล้วก่อน น้ำปลา นี่คือแบบ ละลายจะหมดแล้วอะละลายคือแบบละลายจะหมดแล้วเดี๋ยวอันนี้ใส่พอแล้ว คือตอนนี้แบบมันอยู่ข้างนอกไม่ใช่อยู่ข้างนอกเลยมันอยู่ข้างในแล้วน้องๆอยู่ในห้องเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราจะไปข้างใน โอเคไปคิดว่ามันจะได้กลิ่นวะ ไม่ได้หรอกมั้งเนาะ
ไม่ได้แล้ว
เออไปทีนี้ก็แบบพี่อาจจะไม่ได้ใส่เยอะนะเพราะว่าถ้าใส่เยอะมันจะได้กลิ่นมากกว่านี้ทฤษฎีนี้พี่บอกเลยทฤษฎีนี้อาจจะไม่ได้หายขาดนะมันอาจจะหายประมาณ
Okay.
2-3 วันได้เพราะว่ากินน้ำปลาติดปากโอเคเจอกันห้องเต้มึงอยู่ตรงนี้นะมึงไม่ต้องเข้าไปเดี๋ยวถ้ามึงถือกล้องเข้าไปเดี๋ยวมันจะสงสัย
Okay.
โอเคเดี๋ยวผมจะให้กากล้องอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนแบบเอาให้มันเนียนที่สุดอะโอเคไป จ้าเอ ได้แล้ว
ไปนานแท้
ไม่นานเลย
นาน
นานตรงไหนวะ
หิวนาน
ไม่ซื้ออะไรซื้อให้แค่น้ำโค้กก็พอ
โอ้
เอาไป ไอ้ทำตัวไงเอาผมจะซื้อให้เอา ตังป่าเดี๋ยวจะตังป่าเดี๋ยว นะ คือยัง อร่อยอร่อย
ทำไม
กินแล้วเมื่อกี้มันก็เลยแบบเหลือแบบนิดเดียวไงก็เลยซื้อ เฮ้ยโอ้ย
ไอ้
อุ้ยมันโดนที่นอนอ่ะอุ้ยอ่ะโอ้สภาพ
คุณยิง
ปากไป
อุ้ยเหม็นนะ เหม็นมาก
ครับทุกคนกี้ เป็นไงเป็นไงครับ อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหม
โคตรเหม็นเลยอ่ะ
เดี๋ยวให้เต้มาจับดิเต้จับเลย เหตุผลนะทุกคนดูแล้วไปดูในที่นอนด้วยเนี่ยไปม้วนเสร็จที่นอนอีก ดู เหม็นอะไรทีเนี้ยเนี่ย โอ้โหจบแล้วประเด็นละ ไหนเอามาดิเป็นไงความรู้สึกเลย ยายกินน้ำโค้กอีกไหมกินวันหมดละขวดสองขวดเอาน้ำโค้กอ่ะ โอ้โหอันนี้ไหน
ยังเหม็นอยู่เลยอย่ามาใกล้
เอาพูดก่อนแบบว่าจะเริ่มกินน้ำโค้กไหมหรือว่าแบบยังกินเหมือนเดิม
กินเหมือนเดิม
อาจจะแบบอาจจะไม่ได้กินประมาณ 2-3 วันเพราะว่ากินน้ำปลา เหม็นว่ะ โอ้โหเฮ้ยเหม็นจริงเหม็นจริง เป็นไงล่ะน้ำโค้ก
แหละ
ขนาดเราเอาใส่แค่นิดเดียวทุกคนแบบ คือแบบความชะล่าใจของคนในแบบความหิวน้ำโค้กยังไงแบบ โอเคเดี๋ยวให้ติมแบบแปรงฟันล้างฟันแบบให้แบบหายกินปากก่อนโอเคไป โอ้ยครับน้องเมื่อกี้ก็ให้ติมกินไปแล้วทฤษฎีนี้อาจจะพี่ขอย้ำว่าทฤษฎีนี้อาจจะไม่ได้หายขาดนะทุกคนอาจจะเลิกประมาณสัก 2-3 วันเพราะว่าน้ำปลามันติดปากมากเหม็นเลยเมื่อกี้ขนาด
เหม็นจริงๆ
เป่าใส่ผมยังเหม็นเลยแล้วเป็นยังไงอ่ะจะเลิกกินไหมถามซ้ำ
ไม่เลิก
ไม่เลิกเหมือนเดิมเดี๋ยวก็โดนอีกนานๆเพราะว่า EP นี้ผมก็เคยทำมาแล้วครับว่าทำอยู่ น่าจะประมาณ 6-7 เดือนได้ก็อาจจะไม่ชะล่าใจไปนะชะล่าใจเลย EP นั้นผมจะให้ไปออกกำลังกายก่อนแล้วก็ผมก็ให้มากินโค้กแต่ EP นี้แบบ ไม่ต้องออกกำลังกายให้กินเลย แล้ว ยังไง
เหม็น
เหม็นเหรอ
เหม็นทั้งห้องเลยตอนนี้
นี่นะครับทุกคนแบบใครถ้าใครมีแฟนแบบกินน้ำโค้กเยอะขนาดนี้เอาไปแกล้งได้นะ ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ครับทุกคน
อย่าทำร้ายกัน
ไม่ครับทุกคนถ้าทุกไหนแบบอยากให้ทำคลิปแกล้งอีกหรือว่าให้ทำคลิป ทำโทษอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับติมก็เม้นมาข้างล่างนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ช่อง EKARAT STORY กันด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นไงต่อก็รอติดตามนะครับโอเคไป